อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันสดใสที่ไร้แสงแดด ว่ามีแดดเพนมาพายุเขา วันที่สิบสามหอดวันที่ สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด ป๊าดพี่น้องเมื่อคืนฝนตกวันฝ่าหัว บ้านหมู่เจ้าฝนตกบ่ ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เมื่อคืนเทิงตกเทิงลม บรรยากาศ บ่มีแดด ตอนนี้สวยแล้วเด้นี่แปดโมงกว่าแล้ว แดดบ่มีพี่น้อง เดอะบอสโฮม ไม่มีแดดเลย พระท่านปิดหอดไฟ โอ้ย ฝนเมื่อคืนนี่ จะแม่นคักจะแม่นโพดจะแม่นโพ นี่ตนแต่พี่น้องอันผู้เขาเจ้าน้ำท่วม เศร้าตกทั้งผุนมาตกทั้งพีแท่นกันเลยดอก ฝนเอ้ย บรรยากาศวันนี้ก็ไม่ได้มีซ้อมนะคะ บ่ได้มีซ้อมลำ มาดามแดงเพิ่นแกล้งเมื่อคืนนี่ว่าบ่ได้มีซ้อมลำเพราะว่า อ่า เด็กๆซ้อมบนเวทีแล้วก็มีอ่าพระเอกนางเอกต้องได้ซ้อมฟ้อนซ้อมโชว์ร่วมโชว์นะคะก็เลยได้ซ้อมลำเลยบ่ได้ซ้อมเสียเดี๋ยวนี้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ป๊าดบรรยากาศดีอยู่เด้ น้ำท่วมหน้าบ้านไทข่อยแล้ว บรรยากาศ เอาฝนมันยังรินอยู่ตัวนี้พี่น้อง ฝนยังรินแสงแสแสงแสอยู่นะคะนี่ โอ้ยไปได้แท้ น้ำน้ำมันต้องแนวมาแท่งออกมันระบายหมองนี้ น้ำมันระบายออกว่าท่านพี่น้องโอ้ยว่าแม่นมันถ่วมเฮี้ยนข่อยอยู่ติเมื่อคืนนี่ อืม บรรยากาศนะคะพี่น้อง เดอะบอสโฮม ค่ะ หมู่บ้าน เดอะบอสโฮม บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับพี่น้องเป็นตานอนอีกให้นี่ไปนอนดีกว่านะ